โอเคครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Moth Sky ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ลงเจ้า RedM กันนะครับผม ซึ่งก่อนที่ทุกคนอ่ะจะไปลง RedM ได้จะไปเล่น RedM ได้ ทุกคนต้องมีตัวเกมนี้ก่อน ซึ่งนั่นก็คือ Red Dead Redemption 2 นะครับ เจ้าตัว Red Dead 2 นะ Red Dead 2 นะครับ ซึ่งราคาก็จะอยู่ 1,899 บาทนะครับ ก็มันก็จะมีการลดราคาเรื่อยๆนะของ Steam ทุกคนรอติดตามกันดูได้นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่แบบอยากเล่นมากๆอ่ะแต่ ไม่ค่อยมีงบอ่ะก็ ถ้าเกิดแบบอยากเล่นแค่ RedM อย่างเดียวนะ ก็ไปโหลดหรือไปซื้อเจ้าตัว Red Dead Redemption 2 ตัวออนไลน์นะครับ ราคาก็จะถูกกว่านะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เรา ไปดูในส่วนของการดาวน์โหลด เจ้า RedM กันเลยนะครับ ซึ่งทุกคนก็เปิดเบราว์เซอร์มานะครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลย REDM นะครับ หรือว่า RedM นั่นแหละ แล้วก็เว็บไซต์ตัวแรกนะ คลิกเข้าไป แล้วก็นี่ครับดาวน์โหลดนะ ก็คลิกตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในกรณีผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็ไม่ขอดาวน์โหลดซ้ำนะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บติดปัญหาอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับผม แล้วก็เราก็จะเปิดเจ้าตัว RedM ขึ้นมานะครับ แล้วก็รอมันสักครู่นะ ซึ่ง RedM เนี่ยมันก็จะผูกกับ Rockstar ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีบัญชี Rockstar ก็ ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เล่นกันได้เลยนะ โอเค แล้วก็รอมันเข้าสักครู่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของ RedM กันแล้วนะครับ ซึ่งหน้าตา RedM ก็จะเหมือนกับหน้าตา FiveM เลยนะครับ แล้วก็กดที่ Play นะ กดตรงนี้แล้วก็ สำหรับใครที่แบบตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่แบบมันไม่มีเซิร์ฟไทยอ่ะแล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็นเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็จะมีประมาณ 31 เซิร์ฟนะครับ โอเค แล้วก็มาแบบเลือกได้เลยว่าเราอยากเล่นที่ไหน อยากเล่นยังไงแนวไหนก็เรามาดูเมืองตามนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะ ก็แต่ส่วนในเมืองที่แบบผมจะมาเล่นในวันนี้ก็ จะมาแบบทดลองเล่นให้ทุกคนดูก็จะเป็นเมืองนี้นะครับ City in Time ซึ่งเป็นเมืองที่เคยเปิดมาเมื่อประมาณ ปีที่แล้วมั้ง แล้วก็ปิดตัวลงแล้วก็กลับมาเปิดใหม่นะครับ โอเค เราเข้าไปดูกันเลยนะ
วันนี้คือโลกที่เราคุ้นเคย ทุกอย่างเคลื่อนไปข้างหน้า เพราะเวลาไม่อาจเดินถอยหลัง แต่ก็ไม่แน่ ยินดีต้อนรับ สู่ปี 1900
พวกเขาอาจเป็นคนกลุ่มแรกที่ข้ามเวลามาที่นี่
ใครมันเหยียดคนอีสาน
เอาละหนุ่มๆนี่คือการปล้น
ยกมือขึ้นอย่าตะมุตะมิ
ก็ใช่ว่าทุกคนจะเป็นคนดีแหละนะ
พวกหัวหมอทำธุรกิจไอ้พวกเนี้ยเตะตัดขากันประจำแหละ
แกพลาดได้ยังไง
ถ้าอยากรอด ก็ต้องกลมกลืน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของเจ้าตัว RedM แล้วนะ ซึ่งตอนนี้ skin ผมไม่โหลดนะครับ ก็กด F8 ครับ R C ได้ไหม ไม่ได้ มันก็ R C อ่ะ โอเค นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของ RedM นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ คนอาจจะน้อยนะครับในเมือง เพราะว่ามันเป็นเมืองแบบเพิ่งกลับมาเปิดใหม่ด้วยแหละนะครับ สำหรับใครที่แบบอยากจะเล่นก็ เมืองนี้ก็เชิญชวนเลยครับ ใครอยากแบบอยากจะมาพบ อยากจะแบบเล่นกับผมหรืออะไรอย่างนี้ก็เชิญได้นะครับที่ City in Time นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผม อันนี้ก็เป็นเมือง วาเลนไทน์นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สงสัย อะไรก็ ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ในคืนนี้ก็อาจจะมี การ stream RedM นะครับ ผมใครอยากแบบ อยากดูหรืออะไรก็เข้ามารับชมกันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ